วันนี้เราจะพาไปดูตัว MG4 นะคะ ตัวนี้รุ่น D นะคะ สองพันยี่สิบห้า คันนี้นะคะ ขับวิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรเลยนะคะ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์ค่ะ ราคาเจ้าตัวราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูคันนี้นะคะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้าง ไฟหน้านะคะของเราเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ และคันนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยครบครันเลยค่ะ และในส่วนล้อแม็กนะคะ ขนาดถึง สิบเจ็ด นิ้วเลยค่ะ ดีไซน์ลวดลายสวยงาม มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาแล้วนะคะ สี่ จุดนะคะ และมาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยค่ะ และในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ ยังจุของได้เยอะเลยนะคะ สามารถพับเบาะและวางของได้อีกเยอะเลยค่ะ แถมฟรีชุด home charger นะคะ บริการติดตั้งฟรีนะคะ และคันนี้นะคะยังรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ในส่วนของมอเตอร์และชุดควบคุมมอเตอร์นะคะ เรามาดูภายในกันต่อเลยนะคะ ภายในกว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะคะ ฟังก์ชันครบนะคะ ใช้งานง่ายพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ และก็สามารถปรับระดับได้นะคะ มาพร้อมกับจอดิจิตอลนะคะ ตรงผู้ขับขี่นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะตรงจอกลางนะคะ ของเรานะคะ ให้ถึงขนาด สิบสอง นิ้วเลยค่ะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะคะ ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ในส่วนโปรโมชั่นของคันนี้นะคะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ผ่อนนานถึง สี่สิบแปด งวดค่ะ ย้ำนะคะ ราคาพิเศษของเรานะคะ อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ด่วนๆจำนวนจำกัดค่ะ โทรหานุ่นนะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หรือจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์โทรเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย